ประโยชน์และข้อควรพิจารณาในการใช้ข้อมูลรายได้ประชาชาติ เรื่องที่ เก้าจุดสามจุดหนึ่ง ประโยชน์และข้อควรพิจารณาในการใช้ข้อมูลรายได้ประชาชาติ ประโยชน์ของข้อมูลรายได้ประชาชาติ รายได้ประชาชาติเป็นเครื่องชี้ให้เห็นถึงลักษณะและขนาดของกิจกรรมทางเศรษฐกิจของประเทศ จึงสื่อถึงฐานะทางเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประชาชนโดยรวม การศึกษาเรื่องรายได้ประชาชาติช่วยให้เข้าใจถึงความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันของหน่วยเศรษฐกิจต่างๆในระบบเศรษฐกิจ ประโยชน์ของรายได้ประชาชาติอาจพิจารณาได้ตามวิธีการคำนวณที่จำแนกออกเป็นสามวิธี เนื่องจากแต่ละวิธีก็จะมีการจำแนกข้อมูลรายละเอียดต่างกัน หนึ่ง การคำนวณทางด้านการผลิต รายได้ประชาชาติที่คำนวณโดยวิธีนี้แสดงให้เห็นถึงโครงสร้างและขนาดของการผลิตสาขาการผลิตต่างๆในระบบเศรษฐกิจ ทำให้ทราบว่าแต่ละสาขาการผลิตนั้นมีความสำคัญมากน้อยเพียงใด ต่อระบบเศรษฐกิจ สมควรปรับปรุงหรือไม่ อย่างไร ช่วยให้สามารถวิเคราะห์ติดตามตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงานสาขาการผลิตต่างๆได้ นอกจากช่วยให้ทราบโครงสร้างและขนาดการผลิตของสาขาการผลิตต่างๆ แล้วรายได้ที่ออกมาในรูปแบบต่างๆ ยังแสดงให้เห็นถึงพลังการผลิตของระบบเศรษฐกิจโดยรวมด้วย ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ จี ดี พี แสดงถึงพลังการผลิตภายในประเทศในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยซึ่งทั่วไปก็คือ หนึ่ง ปี ตัวเลข จี ดี พี แสดงให้เห็นถึงพลังการผลิตที่เกิดขึ้นภายในประเทศในรูปมูลค่าของสินค้าและบริการ ขั้นสุดท้ายที่สามารถผลิตได้ในช่วงหนึ่งปี ทั้งนี้โดยไม่คำนึงถึงการผลิตนั้นจะผลิตโดยประชาชนเจ้าของประเทศหรือไม่ก็ตาม ผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติ จี เอ็น พี แสดงถึงพลังการผลิตของประเทศในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งโดยทั่วไปก็คือ หนึ่ง ปี ตัวเลข จี เอ็น พี แสดงให้เห็นถึงพลังการผลิตของประชาชน เจ้าของประเทศผลิตในรูปของมูลค่าของสินค้าและบริการ ขั้นสุดท้ายที่สามารถผลิตได้ในช่วงหนึ่งปี ช่วงนี้โดยไม่คำนึงถึงการผลิตจะเกิดขึ้นหรือนอกประเทศ จะเกิดขึ้นในหรือนอกประเทศก็ตาม ทั้ง จี ดี พี และ จี เอ็น พี แสดงถึงพลังการผลิตในระยะสั้น เนื่องจากไม่ได้คำนึงถึงค่าสึกหรอของโรงงานและเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิต ขณะที่ผลิตภัณฑ์ประชาชาติสุทธิ เอ็น เอ็น พี แสดงถึงพลังการผลิตของประเทศเช่นเดียวกับ จี เอ็น พี แต่เป็นพลังการผลิตในระยะยาวเนื่องจากได้หักค่าเสื่อมราคาของโรงงานและเครื่องจักรออกไปแล้ว ส่วนรายได้ประชาชาติ เอ็น ไอ แสดงถึงพลังการผลิตในระยะยาว เช่นเดียวกับ เอ็น เอ็น พี แต่แสดงในราคาที่เจ้าของปัจจัยการผลิตได้รับ สอง การคำนวณทางด้านรายได้ รายได้ประชาชาติที่คำนวณโดยวิธีนี้แสดงให้เห็นถึงผลตอบแทนประเภทต่างๆที่เจ้าของปัจจัยการผลิตได้รับ แสดงให้เห็นโครงสร้างและขนาดของรายได้ ว่าระบบเศรษฐกิจมีรายได้จากแหล่งใด ประเภทใด มากน้อยเพียงใด ทั้งรายได้ที่เกิดขึ้นในประเทศและรายได้จากต่างประเทศ เช่น รายได้ค่าตอบแทน แรงงาน รายได้จากการเกษตร ผู้ประกอบอาชีพอิสระ รายได้จากทรัพย์สินและการประกอบการของรัฐบาล รายได้ประชาชาติ เอ็น ไอ แสดงผลรวมของผลตอบแทนปัจจัยการผลิตต่างๆ ในราคาที่เจ้าของปัจจัยการผลิตได้รับ ดังนั้นจึงมีประโยชน์ในการวิเคราะห์เกี่ยวกับการจัดการผลิต เช่น การจัดเก็บภาษี และการใช้เงินอุดหนุนต่างๆ เพื่อให้เกิดการกระจายผลผลิตและรายได้อย่างเป็นธรรม รายได้ส่วนบุคคล พี ไอ เป็นรายได้ที่ตกถึงมือบุคคลโดยรวม ส่วนรายได้พึงจับจ่ายใช้สอย ดี พี ไอ เป็นรายได้ที่เหลือหลังจากหักภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และภาษีอื่นๆที่เกี่ยวกับบุคคลออกไปแล้ว ทั้ง พี ไอ และ ดี พี ไอ ไม่อาจวัดพลังการผลิตของประเทศได้เนื่องจากได้รวมเอารายได้ที่ไม่ได้มาจากการผลิต เช่นเงินโอนต่างๆไว้ด้วย พี ไอ มีประโยชน์อย่างมากในการวิเคราะห์ภาวะการใช้จ่ายของประชาชน เพราะแสดงให้เห็นว่าในปีหนึ่งหนึ่งนั้นประชาชนมีรายได้มากน้อยเพียงใด ส่วน ดี พี ไอ ก็มีประโยชน์อย่างมากในการวัดอำนาจซื้อ Purchasing Power ที่แท้จริงของประชาชนว่ามีมากน้อยเพียงใด สาม การคำนวณทางด้านรายจ่าย การคำนวณรายได้ประชาชาติ โดยวิธีนี้แสดงให้เห็นถึงโครงสร้างและขนาดการใช้จ่ายของประเทศว่า ประกอบด้วยรายจ่ายในการอุปโภคบริโภคของครัวเรือน รายจ่ายในการลงทุนของภาคเอกชนและภาครัฐ รายจ่ายในการอุปโภคของรัฐบาล รวมทั้งรายจ่ายและรายรับจากการค้าและการลงทุนกับต่างประเทศมากน้อยเพียงใด คิดเป็นสัดส่วนเท่าใดของผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติ และมีอัตราการขยายตัวอย่างไร ตัวเลขรายจ่ายต่างๆ เหล่านี้นอกจากจะเป็นประโยชน์ในการวางแผนและดำเนินนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาล แล้วยังเป็นประโยชน์อย่างมากในการวางแผนของภาคธุรกิจด้วย และผลรวมของรายจ่ายต่างๆเหล่านี้ก็คือ อุปสงค์รวม Aggregate Demand ของประเทศนั่นเอง นักศึกษาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปสงค์รวมในตอนต่อไป กล่าวโดยสรุป นอกจากประโยชน์ในการวิเคราะห์ ตรวจสอบ และประเมินผลการดำเนินงานสาขาการผลิตต่างๆ ของภาครัฐ วิเคราะห์ วางแผนและกำหนดนโยบายทั้งของภาครัฐและภาคเอกชนแล้ว ยังสามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้เป็นเครื่องเปรียบเทียบฐานะเศรษฐกิจของประเทศในช่วงระยะเวลาต่างๆ รวมทั้งเปรียบเทียบฐานะเศรษฐกิจระหว่างประเทศด้วยเนื่องจากประเทศต่างๆ ส่วนใหญ่จัดทำบัญชีประชาชาติตามระบบมาตรฐานสากล ข้อควรพิจารณาในการใช้ข้อมูลรายได้ประชาชาติ ดังได้ทราบแล้วว่ารายได้ของประเทศที่แสดงในรูปแบบข้อมูลต่างๆนั้นมีความหมายต่างกัน ดังนั้นหากจะนำข้อมูลใดไปใช้ก็ควรเลือกใช้อย่างเหมาะสม คือควรเข้าใจความหมายของข้อมูลนั้นอย่างถ่องแท้เสียก่อน หนึ่ง การเลือกใช้ข้อมูล จะใช้ข้อมูลใด หากต้องการทราบว่าประชาชนในประเทศมีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น หรือไม่ก็ควรใช้ข้อมูลรายได้ประชาชาติ เอ็น ไอ ซึ่งเป็นรายได้สุทธิที่ประชาชนเจ้าของประเทศได้รับ หรือถ้าเป็นการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับอำนาจซื้อของประชาชน ก็ควรใช้ข้อมูลรายได้พึงจับจ่ายใช้สอย ดี พี ไอ เป็นต้น ดีกว่าจะใช้ข้อมูล จี ดี พี เพราะสำหรับประเทศกำลังพัฒนาที่มีการลงทุนจากต่างประเทศจำนวนมาก การที่ตัวเลข จี ดี พี สูงขึ้น อาจไม่มีผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนโดยรวม ก็ได้ หากรายได้ส่วนใหญ่ตกอยู่ในมือคนส่วนน้อยที่ร่ำรวย เพราะนักลงทุนต่างประเทศจะนำส่วนแบ่งกำไรส่งกลับประเทศแม่ สอง การใช้ข้อมูลณราคาประจำปี หรือราคาคงที่ การวิเคราะห์ภาวะเศรษฐกิจที่แท้จริง ควรใช้ตัวเลขรายได้ประชาชาติในราคาคงที่ เพราะสามารถบอกให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงปริมาณได้ชัดเจนเนื่องจากได้ขจัดผลของการเปลี่ยนแปลงราคาออกไปแล้ว การใช้ตัวเลขรายได้ในราคาประจำปีไม่สามารถบอกได้แน่ชัด เนื่องจากข้อมูลตัวเลขรายได้ที่ปรากฏนั้นมีผลของหน่วยมีผลของเงินเฟ้อรวมอยู่ด้วย สาม การใช้ข้อมูลรวมหรือข้อมูลเฉลี่ย การเปรียบเทียบฐานะทางเศรษฐกิจของประเทศใดประเทศหนึ่ง ในช่วงเวลาที่ต่างกันมาก หากนำตัวเลขรายได้รวมของประเทศมาเปรียบเทียบจะให้ผลไม่ถูกต้อง เนื่องจากจำนวนประชากรจะเปลี่ยนแปลงไป การเปรียบเทียบฐานะทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศก็เช่นกัน จำนวนประชากรของประเทศต่างๆที่นำมาเปรียบเทียบจะไม่เท่ากัน ดังนั้นจึงต้องคำนวณหารายได้เฉลี่ยต่อประชากร แล้วจึงนำค่าเฉลี่ยที่ได้มาเปรียบเทียบตัวอย่าง เช่น ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศเฉลี่ยต่อคน จี ดี พี per capita เท่ากับ จี ดี พี หารด้วยจำนวนประชากร ตัวเลขที่ได้แสดงถึงความสามารถในการผลิตของประเทศโดยเฉลี่ยต่อประชากรหนึ่งคน ถ้าตัวเลขนี้สูงขึ้นก็แสดงว่าประเทศมีความสามารถในการผลิตสูงขึ้น ผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติเฉลี่ยต่อคน จี เอ็น พี per capita เท่ากับ จี เอ็น พี หารด้วยจำนวนประชากร ตัวเลขที่ได้แสดงถึงความสามารถในการผลิตของประชาชนเจ้าของประเทศโดยเฉลี่ยต่อคน ถ้าตัวเลขนี้สูงขึ้น ก็แสดงว่าประชาชนของประเทศมีความสามารถในการผลิตสูงขึ้นรายได้มวลรวมประชาชาติเฉลี่ยต่อคน จี เอ็น พี per capita เท่ากับ จี เอ็น ไอ ขออภัยครับ รายได้มวลรวมประชาชาติเฉลี่ยต่อคน จี เอ็น ไอ per capita เท่ากับ จี เอ็น ไอ หารด้วยจำนวนประชากร ตัวเลขที่ได้แสดงถึงความสามารถของประชาชนในการหารายได้โดยเฉลี่ยต่อคน ถ้าตัวเลขนี้สูงขึ้น ก็แสดงว่าประชาชนมีความสามารถในการหารายได้สูงขึ้น รายได้ประชาชาติเฉลี่ยต่อคน เอ็น ไอ per capita เท่ากับ จี เอ็น ไอ หารด้วยจำนวนประชากร ตัวเลขที่ได้แสดงถึงรายได้สุทธิที่ประชาชนได้รับโดยเฉลี่ย แสดงให้เห็นถึงมาตรฐานการครองชีพของประชาชน ถ้าตัวเลขนี้สูงขึ้นก็แสดงว่าประชาชนมีมาตรฐานการครองชีพสูงขึ้น รายได้พึงจับจ่ายใช้สอยเฉลี่ยต่อคน ดี พี ไอ per capita ดี พี ไอ หารด้วยจำนวนประชากร ตัวเลขที่ได้แสดงถึงอำนาจซื้อของประชาชนในประเทศ ถ้าตัวเลขนี้สูงขึ้นก็แสดงว่าประชาชนมีอำนาจซื้อมากขึ้น ตารางที่ เก้าจุดแปด จี ดี พี จี เอ็น พี เอ็น ไอ พี ไอ และ ดี พี ไอ เฉลี่ยต่อคนของประเทศไทยณราคาประจำปี โดยเฉลี่ยประชากร หนึ่งพัน คน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หกหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หกหมื่นห้าพันเก้าสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อาร์ หกหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อาร์ หกหมื่นหกพันสี่สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขออภัยครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อาร์ หกหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พี หกพันหกร้อย ขออภัยครับ หกหมื่นหกพันเก้าร้อยสาม นะครับ มีหน่วยเป็นบาท นะผมขออ่านในตารางบางส่วนที่เป็นผลรวม ต่อประชากรหนึ่งคน นะครับที่มาของตารางที่ เก้าจุดแปด จี ดี พี จี เอ็น พี เอ็น ไอ พี ไอ และ ดี พี ไอ เฉลี่ยต่อคนของประเทศไทย ณ ราคาประจำปี ที่มาสำนักงานคณะกรรมการการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ รายได้ประชาชาติของประเทศไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตารางที่สาม หน้าที่เจ็ด และตารางที่ห้าสิบแปด หน้าที่สี่สิบเอ็ด ประเด็นสำคัญที่ควรพิจารณาคือข้อมูลรายได้เฉลี่ยต่อคนเหล่านี้ถึงแม้จะปรากฏ ตัวเลขสูงขึ้นทุกปีแต่ก็ไม่ อาจบอกได้ว่าประชาชนโดยรวม ของประเทศมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะหากรายได้ที่เพิ่มขึ้นไปกระจุกอยู่ในมือของกลุ่มคนส่วนน้อยที่ร่ำรวยขณะที่กลุ่มคนส่วนใหญ่ยังยากจนส่งผลให้ช่องว่างการกระจายรายได้สูงขึ้น ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศก็ยัง ไม่อาจ อยู่ดีมีสุขได้ นี่คือข้อจำกัดประการหนึ่งของการ ใช้รายได้ประชาชาติที่จะกล่าวต่อไป สี่ การเปรียบเทียบข้อมูลระหว่าง ประเทศ สำหรับการเปรียบเทียบข้อมูลเศรษฐกิจระหว่างประเทศนั้นปัจจุบันองค์กรระหว่างประเทศเช่นธนาคารโลกกองทุนการเงินระหว่างประเทศรวมทั้งองค์การสหประชาชาติได้จัดทำสถิติข้อมูล จี ดี พี จี ดี พี per capita จี เอ็น ไอ และ จี เอ็น ไอ per capita ของประเทศต่างๆไว้ ธนาคารโลกได้ใช้ข้อมูล จี เอ็น ไอ per capita ที่เทียบค่าเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาในการจำแนกกลุ่มประเทศต่างๆเพื่อกำหนดสิทธิในการให้สินเชื่อแก่ประเทศกำลังพัฒนา นักศึกษาสามารถดูข้อมูลนี้ได้จากตารางในภาคผนวก การเปรียบเทียบตัวเลขข้อมูลรายได้เหล่านี้โดยปรับด้วยอัตราแลกเปลี่ยนทางการ Official Exchange Rate อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดได้เมื่อคำนึงถึงระดับมาตรฐานการครองชีพของแต่ละประเทศที่ไม่เท่ากัน และนี่ก็เป็นข้อจำกัดอีกประการหนึ่งของการใช้ข้อมูลรายได้ประชาชาติที่จะกล่าวต่อไป เรื่องที่ เก้าจุดสามจุดหนึ่ง ประชาชาติและข้อควรพิจารณาในการใช้ข้อมูลรายได้ประชาชาติ หน่วยที่ เก้า รายได้ประชาชาติและการวัดรายได้ประชาชาติ เอกสารการสอนชุดวิชา หลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น Principles of Economics ฉบับปรับปรุงครั้งที่สอง สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช